อาหารบ้านใต้สวัสดีค่ะ อยู่ในสวนยางนะคะ วันนี้ จะนำทุกท่านมาทำความรู้จักกับต้นมะเดื่อฉิ่งค่ะ มะเดื่อฉิ่งนี้สามารถนำมาทำอาหาร หรือว่านำมารับประทานเป็นผักได้ค่ะ จะมีลูกอยู่ที่ลำต้นหรือว่าก้านของ ต้นมะเดื่อฉิ่งนี้ค่ะ ภาษาใต้จะเรียกลูกฉิ่งค่ะ ลูกฉิ่งขาวบ้าง ลูกฉิ่งเฉยๆบ้าง นี่ค่ะ จะออกลูกตามข้อนะคะ ข้อแล้วก็ ที่ลำต้นค่ะ จะเป็นพืชที่ ปลูกง่ายโตเร็วแล้วก็ ลูกนี้ทานอร่อยนะคะ ก็คือนำไปแกงแทนมะเขือพวง หรือว่า นำไปรับประทานเป็นผักค่ะ ทานกับแกงไตปลากับขนมจีนกับน้ำพริกนะคะ มันจะมีรสฝาดๆเล็กน้อยค่ะ แต่เมื่อรับประทานกับแกงเผ็ดแล้วมันจะอร่อยค่ะ นี่ค่ะ จะมีลูกนะคะ คล้ายๆลูกมะเดื่อทั่วไปอะไรค่ะ แต่ว่ามันจะเขียวๆกว่านิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีลูกอยู่ที่ข้อเนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นลูกทั้งปีนะคะ นำมา นอกจากนำมาเป็นผักแล้วนำมากินกับพริกเกลือก็ได้ค่ะ ก็คือนำมีพริกเกลือแล้วเราก็ตำคลุกๆปนเข้าไปแล้วก็กินนะคะ ก็มาคลุกๆกันค่ะ เหมือนเรากินมะม่วงนั่นเลยค่ะ อร่อยนะคะ แล้วก็ดูนี่ค่ะดกมากเลยค่ะ ด้านบนนู้นก็ดกตลอดทั้งปีเลยนะคะ อยู่อย่างนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เวลาเรากินเนี่ยมันจะดังเปาะเปาะเวลาเราเคี้ยวเข้าไปอะค่ะ มันใช้แทนมะเขือพวงนะคะ นี่ค่ะจะแกงเขียวหวานนี่แกงกะทิทำน้ำยาขนมจีนก็อร่อยค่ะ นอกจากกินดิบได้แล้วนะคะ ทานกับพริกเกลือได้แล้วนำมาแกงได้นะคะนำมาดองได้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ เป็นอาหารคู่ครัวของ พื้นบ้านปักใต้เรานะคะ นี่ค่ะ ปลูกตรงไหนก็ได้นะคะ ริมริมน้ำก็ได้ค่ะ แล้วก็ ต้นสูงนะคะ ต้นใหญ่ๆก็มี หลายเมตรเหมือนกันนะคะ สูง แต่ชอบตรงที่ว่ามันเป็นทั้งปีนี่แหละค่ะ พอลูกเริ่มแก่นะคะ เอาเรามาดูตรงนี้นะคะ เราเห็นลูกนี้แก่นะคะ ลูกอ่อนก็โผล่แซมเข้ามาเลยค่ะ เดี๋ยวจะดูบริเวณนี้นะคะ นี่คือลูกที่ว่า อ่อนๆ แต่ขนาดเหมาะๆที่พอรับประทานลูกนี้ค่ะกำลังดีนะคะ รับประทานลูกขนาดนี้ค่ะ อันนี้แก่ไปนิดนึงนะคะสำหรับแกงอันนี้ค่ะ อันนี้อ่อนเนี้ยกำลังอร่อยค่ะ มันจะฝาดๆมันๆนะคะ อร่อยค่ะ แล้วพอลูกร่วงไปปุ๊บลูกใหม่ก็ขึ้นมาทันทีเลยค่ะ เป็นเมนูที่อยู่คู่ครัวของคนใต้เลยนะคะ ลูกมะเดื่อฉิ่งหรือว่าลูกฉิ่งเนี่ยค่ะ ใส่กระถางปลูกแล้วก็จิ้มน้ำพริกได้ทั้งปีเลยค่ะ นี่ค่ะ นำไปแกงนำไปดองนำไป เป็นผัก แล้วก็ปลูกประดับบ้านก็สวยด้วยนะคะ นี่ค่ะเมนู ของชาวใต้เผ็ดๆส่วนใหญ่ก็จะมีลูกฉิ่งนี่แหละค่ะ เป็นผักแล้วก็มีมันปู มียอดมะม่วงหิมพานต์นะคะ มี ลูกเนียง ลูกสตอนี่ค่ะ ต้องมีมะเดื่อฉิ่งเข้าไปด้วยค่ะ จึงจะครบสูตรค่ะ ลูกฉิ่งหรือมะเดื่อฉิ่งของภาคใต้ค่ะ